ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่เหมือนเดิมเลย นะครับผมปะ let's go ครับผม ห้องนี้ก็ <laughs> 3-4 แล้วนะครับ ปะลุยกันเลยดีกว่านะครับ น่าจะอยู่บนหอแหละนะ ปะตายไปแล้วเพื่อนเราจัดการไปแล้ว ปะครับ เราก็รีบขึ้นไปครับ อุ้ย กระเด็นเลย ปืนที่ผมมาเล่นเนี่ยก็แล้วแต่ผมเลยนะครับ ผมไม่ฟิกว่าต้องเป็นปืนนี้ปืนนี้เป็นอย่างเดียวเวลาเล่นในคลิป โอ้ยตอนเนี้ย โอเคโดนผมเอ้าไอ้เหี้ยลงไปเฉย ปล่อยให้เป็นหน้าที่เพื่อนแล้วกัน เดี๋ยววิ่งอ้อมดีวิ่งอ้อมดี น่าจะไม่มาทางนี้น่าจะขึ้นทางข้างบนหรือเปล่า อ๋ออยู่หอเหรอไอเวนนี่ อยู่หอก็ไม่บอก อยู่ข้างล่างข้างบนเนี่ยโอ้อยู่ตรงนี้ด้วยผมน่าจะรอข้างบนก่อน โอ้โหไม่น่ารีบลงมาเลย <laughs> ไม่งั้นกะว่าจะหล่อยแล้ว มันไปไหนของมันแล้ววะ นี่ไงกูโอ้โหไม่ได้ เออนั่นนี่ <laughs> มีตัวมัมมี่แบบยืนค้างไว้อยู่ไงมันติดไงมันลงไม่ได้ มาเอาบอมหมูมาเล่นเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะครับ ไป let's go ครับ อันนี้คือผมปรับจอเต็มนะแบบจอใหญ่อะคือแบบทุกอย่างมันเร็วมากเลยนะ ไป ข้างบนเนี่ยผมว่ามีคนเป็นชัวร์ เดี๋ยว ไม่ไงกูว่าแล้ว อู้ เฉียด เฉียดอะเมื่อกี้ เกือบแล้ว ไอ้เพื่อน กูไปแล้วไม่อยู่แล้วกู อุ้ย ใครจะไปอยู่อ่ะเหี้ย ใครจะไปอยู่อ่ะ อย่าบังดิ ช้ากันเหลือเกินวิ่งเนี่ย ไปเราต้องระวังไว้นะครับ แต่เกิดมีวิ่งมานะยิงแม่งเลย ดูตรงไหนดีวะ ดูตรงจุดไหนดีดูตรงจุดนี้ดีกว่า ถ้าเจอวิ่งผ่านมาก็ยิงแม่งเลยครับ ข้างบนมีเปล่า ไม่น่ามีมั้ง มา อย่างน้อยต้องได้ยิงอะครับ มีขึ้นมาไปเนี่ย รอยิงตรงนี้เลย ปล่อยเพื่อนเรายิงไปครับปล่อยให้เพื่อนเราเปลืองกระสุนไป กล่องกระสุน น่าจะยังไม่จำเป็นมั้งแต่ว่าผมน่าจะเปลี่ยนพกว่ะ เอาพกยิงรัว นะตรงนี้ไม่มีเนาะ เอ้ยมาแล้ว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  เอาไปไหนแล้ววะ เพื่อนแม่งเอาไปแล้ว อุ้ยมาแล้วมาเลยครับ ขอเม็ดนี้ขอ โอ้โหเพื่อนแม่งเอาไปอีกแล้วอ่ะ เกือบร่วงเมื่อกี้ เราต้องเปลี่ยนกระสุนครับเอ้ยไม่ใช่เราต้องเล่นปืนพกรัวนะไอ้พก 8.5 ให้ผมเล่นอ่ะมันแรงก็จริงนะแต่ว่า มันไม่ได้อ่ะ คือแบบว่ายังไงอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวอุ้ยแม่งเอ้ยเกือบแล้ว ตายยังโอ้ตายแล้ว เวลาหนีมันหนียากไงเวลาใช้พก 8.5 มันยิงไม่รัวไง มันต้องคลิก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 เอาอ่ะ กระสุนเหลือ4 นัดแล้วครับสบายสบายเพราะว่าน่าจะรอดกันหมดแหละบนหอ ไป ชิบหายแล้ว โอ้ไม่ได้ยิงเลยพลาดอีกแล้ว พลาดอีกแล้ว ยื้อไว้ครับยื้อไว้ครับ กันไว้ด้วยปิดแม่งเลยไอวอลเนี่ย ที่เวลา ไป <laughs> ไอ้เย้ยผมมีไอวอลผมมีไอวอล ผมมีไอวอลนะครับ โอ้ย2 วิสบายสบายเฮีย <laughs> นี่ครับมีน้ำแข็งมีประโยชน์ยี่แหละตั้งไอวอลปิดแม่งเลย แค่นี้ก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้วไปครับ เดี๋ยวบีเหมือนเดิมเลย จะมีใครเป็นนะเปล่านี่อ่ะเฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวอยู่นี้ไว้ก่อนเวลาแบบว่าเวลาเราเป็นอ่ะเราจะตบได้ไงโอเคผมไม่ได้เป็น แต่ไอ้เหี้ยเนี่ย กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว โอ้โหเป็นกันโคตรเยอะ ปิดแม่งเลย อ้าวไอวอลแม่งรอนี่เหรอรอ reload อีกเหรอ เฮ้ยปกติมัมมี่มันต้องใช้ได้ตลอดตลอดดิอันนี้ไม่ได้วะ หรือผมตั้งไปแล้ววะแล้วมันไปอยู่ที่อื่น ไม่แน่ใจช่างมันแล้วกัน มาผมจะอยู่ตรงไหนดีเนี่ยที่แบบว่าเวลาโดนมัมมี่ปาระเบิดแล้วตัวไม่ไหลเนี่ย ผ่านแล้วเพื่อนกู เรียบร้อยได้1 คิวฮิว โหทุกอย่างมันเร็วชิบหายเลย เอาข้างล่างหายไปไหนแล้ววะตอนแรกยิงอยู่นี่ จะบอกนะว่าเพื่อนเอาไปแล้ว ให้เพื่อนดูไว้ก่อนตอนข้างหน้า เป็นไหมเนี่ยอ๋อยังไม่เป็นยังไม่เป็นนึกว่าเป็นแล้ว ข้างล่างก็ปล่อยมันวิ่งขึ้นมายังไม่ยิงครับยังไม่ยิงครับเก็บไว้ยิงครับเก็บไว้ยิงช่วงหลังๆแล้วกัน นี่ก็วิ่งเล่นไปก่อนเอาพกยิงไป โอ้โหไอ้เหี้ยปืนบอมแต่ละคนโคตรแรง ผมจะไม่เล่นดีแบบบอมเนี่ยไอ้บอมจีจีเนี่ย มีมาก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ไอ้บอมตัวเนี้ย ห้องมโนนะครับ <coughs> โอ้ยสเลดติดคอ ไม่ได้ยิงเลย เสียงอะไรวะเหมือนได้ยินเสียงไอ้นี่เลยมันไม่ต้องหน ใส่คิดไปเองแหละ เอากูไม่ได้อีกแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนเป็น โอ้ยิงตามไม่ทันวะ ไปขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแตกไป กระสุนตอนนี้ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างแป๊บ โอ้ไม่ได้อีกแล้ว เบนเนี่ย รอครับรอมาแล้ว เอ้ยผมได้ 35 วิยังไงคนก็ชนะ ไม่ชนะได้ไงอ่ะ ขอกระสุนให้หน่อย ขอได้เปล่า มาก่อนกันได้ก่อนวะ มาตอนนี้แหละคราวนี้แหละผมยิงได้แบบ ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว โอ้ยห่าดีไปหมดเลย อดยิง อดยิงตามเคย ยิงนี่แม่งเลย อัดแม่งอย่างนี้เลยครับ ไปข้างล่างข้างล่าง <coughs> ไปไหนเหรอวะ โอ้โหขึ้นมาพอดี มาลองใช้บอมนี้ดูดีกว่าเปลี่ยนบอมเล่น ไอ้บอมเนี่ยอัดเน้นๆคือแม่งมันมีตายเลยนะ ปาเราจะแบบว่าอัดตัวเลย <coughs> ดูกับว่า work เปล่า ถ้า work ก็จัดเลย อ่ะผมขออยู่ตรงนี้แล้วกันไม่รู้ได้เป็นมัมมี่เปล่า ไม่ได้เป็นวะ ผมว่ามันต้องมีคนเป็นวะ ข้างหลังครับ ข้างหลังเป็นครับอ้าวแตก <laughs> แตกโคตรเร็ว ผมว่าข้างบนเนี่ยต้องมีคนตายเชื่อผม เชื่อผมปะล่ะ โหทุกคนแบบว่าใส่เสื้อวิ่งบวกหนึ่งกันหมดเลย <laughs> เสื้อน้ำเงิน <laughs> มีผมคนเดียวเนี่ยใส่เสื้อสีขาวเนี่ย ชิวๆสบายๆกระโดดหลบด้วยนะครับ เดี๋ยว <laughs> โดนมัมมี่กระโดดตบอะไรอย่างนี้ ปึ้งโหไม่ตายว่ะ ขอเน้นกว่านี้ ตายไปกลายเป็นรูปกะโหลกเลย มันคือบอมอะไรนะบอม บูกี้แมนเหรอ ผมมัมมี่หายไปไหนหมดเนี่ย แตกไป ปล่อยให้เพื่อนเราจัดการไปนะครับเราจะได้แบบว่าไม่ต้องยิงไง สบายๆไม่เปลืองกระสุนด้วย แจ่มเลย อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเดี๋ยวไม่แน่มัมมี่อาจจะเป็นครึ่งห้องก็ได้ ต้องรอดูอ่ะ แต่ตอนนี้คือเห็นมัมมี่ตายอย่างเดียวเลย แต่ต้องรอแบบว่าเราเผลอแบบเราพลาดอ่ะ เหมือนแบบเนี้ยเกือบแล้ว <laughs> ผลรัศมีโจมตีมันไม่กว้างอ่ะมันไม่เหมือนกับพวกบอมหมูไอ้บอมซีโร่ แต่เรื่องความแรงกันแน่นอน หนีไปแล้ว ชาตินี้ก็ยิงโดนไปเนี่ย ฮัลโหลว่าไง โอ้ตายอย่างเดียวเลยมัมมี่กู เอ้ยมีแล้วมีโดนตบแล้วมีโดนตบแล้วโอ้ชิบหายแล้วนี่ไง จะครึ่งห้องแล้วเนี่ย จะครึ่งห้องแล้วครับไม่แน่ตรงเนี้ยอาจจะตายหากันหมด <laughs> เอาเพื่อนลงไปไหนเนี่ย โอ้โหยิงแล้วไม่ปิวอ่ะไม่หยุดชะงักด้วยนะ คือแบบว่ายังวิ่งได้ต่ออ่ะ หาย แตกไปอีเวน มันมีครึ่งห้องแล้วครับตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว มารอมีมา เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนแตก มาไหมอ่ะ จะมาไหมล่ะ ชิบหายเริ่มวิกฤตแล้วครับตอนนี้ อุ้ยเหี้ย แม่เย็ดไอสัตว์ไอ้นั่นมันส้น มันกลัวส้นตีน <laughs> ไอ้เหี้ย ถอยหลังถอยหลังถอยหลังนั่นแหละ โอ้แต้ม50แต้ม50ก็ถือว่าบุญแล้ว ยังดีกว่าแบบว่ามาทำคลิปเล่นทุกๆรอบแล้วแต้มคะแนนมันไม่ถึง50ไงแบบน้อย ไป let's go กูเป็นมึงโดนกู โดนกู <laughs> หลอยแม่งเลย มา ฟุ๊บไอ้เหี้ยพลาด แม่งหลบแม่งหลบแม่งหลบ จิบหายแล้ว <laughs> แล้วผมมาเป็นมัมมี่เนี่ยนะ กูมาแล้วครับเรียบร้อยพี่ใหญ่กู <laughs> ไปลุยครับขึ้นหอไอเบน โดนใครไม่รู้ <laughs> แต่ตอนนี้คือผมมาโดน <laughs> ตายห่าเลย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อ้อมแป๊บ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ นี่ขนาดมาจากข้างหลังนะเนี่ยเรียบร้อยเพื่อนจัดการแล้ว บนหอได้เรามาคุยกันบนหอดีกว่าเอื้อแตกเลย KFC ครับติดตามมานานแล้ว <laughs> หมายถึงกูปะวะ ไม่รู้ไว้ก่อน <laughs> แต่ตอนนี้ข้างบนอะแม่งเป็นใครจะไปอยู่ผมไม่อยู่หรอกผมไปแล้ว ผมไปแล้ว เดี๋ยวอยู่ไหนดี อยู่ตรงจุดที่แบบว่าอยู่แล้วไม่ตายอะไรเงี้ย ข้างบนหอเหมือนจะเป็นนะ หรือเปล่า มา ไอวอลปิดเลย กันไว้ก่อน โอ้โหไม่น่ารอดว่ะไอ้เหี้ยคน เป็นมัมมี่หมดเลย พี่เอาไงดีครับพี่ พี่เอาไงดีครับพี่ เรียบร้อยแตกไป อุ้ยมาจากไหนไอ้เวน โดนอีกแล้ว ไม่น่ามีใครรอดศึกนี้ ผมว่าผมไม่น่าเหมาะกับบอมตัวนี้ว่ะเล่นบอมหมูดีกว่า กระสุนเยอะแต่ยิงโคตรเปลืองนี่เลยบอมหมูเลย ไป มันก็ใช้ได้ทุกรอบด้วยว่ะปืนหาเนี่ย น่าไปอยู่หอดีกว่าถ้าไม่มีคนเป็นนะโอ้โหนี่วิ่งช้าเลยกันวิ่งแล้วติด เป็นป่ะมึงอ่ะ นี่ไงกูว่าแล้วพี่ใหญ่ เอ้ยมึงมาจากไหนอีกเนี่ย เอ้ย เอ้า คือกูตบไม่โดน แขนสั้นไปเหรอ เหลืออีก3คนครับอีก3คนไม่รอดแน่นอนมัมมี่มันอะไรครับเนี่ย พอมัมมี่จะชนะมันก็ชนะเลย มึงโดนในข้างบน โดนหลอย อยู่เสาหักว่า ไม่อยู่อ่ะ โอ้ยิงกันตรงนี้เรียบร้อยไม่รอด อีกหนึ่งคนนะ อีกหนึ่งคนแอบในโรงเปล่า เฮ้ย ตาฝาด อยู่ไหนอ่ะ อีกหนึ่งคนอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยยิงกันตรงไหนวะหอ
การอยู่ไหนวะ
หอกำลังโหดเลยครับตอนนี้ โอ้ไอ้เหี้ยมีมีดอีกมีด AGB โอ้โหไม่ทันวะ ความเร็วไม่ถึง โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อีกนิดเดียวก็จะตายแล้ววะเอื้อตายคู่ ตายคู่เลย เอาหนีไปไหนแล้ววะ ดักดีครับรออะไรอ่ะ เรียบร้อย <laughs> วิ่งมานี่นี่เอง7-7เท่ากันแล้ว
รู้ว่าผมคือใคร
มา
ในเกมที่ว่าเองอะ SOL อะ ชอบขอไอ้ ชาเล่นบ่อยๆอะ
go go 7-7โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมปิงฟ้าวะ หรือเป็นแค่ผมคนเดียว น่าจะแค่ผมคนเดียวอะ โอเคข้างบนนี้ไม่มีเป็น ไอวอลตั้งเลย มึงจะไปยิงทำไมกูอุตส่าห์ตั้ง เอา <laughs> คนแม่งมาเต็มเลย อุ๊ยสะดุดอะไร เดี๋ยวถ้าผมเป็นนะ ผมจะไปกระทืบ3BB ยิงแม่งเลย สัตว์ยิงแม่งเลยกู แตกไป โอ้หอคนอยู่คนน้อยเอ้ยไม่ใช่บี คนมันน่าจะหนีไปหอหมดแล้วมั้งเนี่ย มาเหอะอย่างงั้นก็ได้แต่ยิงกระเด็นขึ้นก็พอ เฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรดีไหมวะ เอาเลยอัด <laughs> ไปหมดเลย กระสุนผมก็จะหมดแล้วด้วย อุ้ยมาแล้วว่ะ โอ้โห ถอยก่อน ระยะปลอดภัยเท่านั้น ยิงตายเนี่ย เดี๋ยว อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเฮ้ย ตกใจ คิดตกใจจริง เรียบร้อย อยากได้กล่องกระสุนนะตอนเนี้ยที่อยากได้เนี่ย แต่ตอนนี้คือไม่มีให้เลย บอมหมูก็เฟี้ยวได้ <coughs> โอ้โหรอดไปได้ไงวะแม่งเอ้ย ข้างล่างมีไหมเนี่ยตะกี้เห็นอะไรขาวๆตรงนี้ไม่มีหรอ นี่ก็ไม่มี เดี๋ยวเคลียร์พวกกล่องพวกนี้ก่อน ทิ้งไป มันมีครึ่งห้องแล้ว <coughs> กล่องกระสุน drop ให้หน่อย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  เร็วๆรออยู่ แม่งเอ้ยแม่งไม่มีเลย โอเคเพื่อนเราไปแล้วช่างเพื่อนแล้วกัน ข้างบนเนี้ยไหวอยู่แล้วกระสุนแค่นี้ก็พอ เอ้ยยิงอะไรกันเนี่ย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหตายเลยเพื่อนแม่งเอาบอมอัดเน้นๆเลย ไอ้ใต้หอมีนี่ว่า ใต้หอมี อุ้ยตรงนี้ก็มี เอาไปเลยให้ <laughs> แถมเอาไอ้เหี้ย <laughs> อยู่ใต้หอนี่ว่ะ8-7แล้วครับโอ้โหรอบนี้บอกเลยคนชนะแน่นอน ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงคนในห้องพูดวะ ฟึบกระโดดผมไม่ได้หรอ จะโชว์แบบว่ากระโดดไม่ใช่มีดได้หน่อยมันทำไม่ได้เหรอฟึบก็ได้นี่หว่า หรือว่าความเร็วผมถึงวะ โอ้ยค้าง ค้างอะไร โอ้โหเพื่อนอุตส่าห์ยิงให้ผมกระเด็น อ่ะเรียบร้อย โดนได้ไงวะ เออสวยสวย แม่งหนีไปอยู่หอนหมดแน่เลย พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้เกือบได้แล้วอะ นิดเดียวเอง เดี๋ยว มึงไม่รอดไอ้เชี่ย ร่วมมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย แพนด้า แพนด้าลุยตรงนี้เลยเลย แล้วทำไมกูตบไม่โดนปะเนี่ย มีอะไรผิดพลาดป่ะ โอ้วิ่งโคตรเร็วแล้วถ้าดู 8.5 ดาวยิงแล้วแม่งถอยเอาถอยเอา น่าจะอยู่หอกันหมดแหละ พาไปดูหอดีกว่ายังไงมัมมี่ก็เยอะกว่าอยู่แล้ว ว่าข้างบนกระสุนมันไม่พอแน่เลย คิดไว้นะกะไว้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยปาระเบิดยังปาไม่ถูกเลยแม่งยิงอย่างเดียวเลย <coughs> เฮ้ยเกลียดเต้นเพิ่มเลือดว่ะ ให้มันยิงไปแล้วเกิดใหม่ดีกว่า เหลืออีก3คนไม่รอดหรอก เปลี่ยนบอมดิ เอาบอมตัวนี้มาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง หลังๆนี่แบบว่าเป็นบ่อยมากเลย โอ้โห เดี๋ยวรอข้างล่างแล้วกันเอาไอ้เหี้ยวิ่งไปไหนแล้ววะ มีเติม150 บาทหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจวะผมเห็นมีเกือบทุกคนเลยไอ้มีด AGB อ่ะ รอดได้ไงวะหรือผมควรปรับเมาส์ลงวะเมาส์มันเร็วอะไรแบบเนี้ย น่าจะโอเค ก็แค่สะบัดเมาส์เอา เผื่อ work ไปไหนเนี่ยไปไหนกันหมดแล้ววะ อยู่ข้างล่างปะเนี่ยวิ่งเล่นกันเนี่ย มันต้องดักอ่ะมันต้องแบบว่าดักทุกทางอ่ะ อ๋อวิ่งไปทางนู้นอีกแล้ว อ่ะจะจับได้ไหมถามแค่นั้นแหละ โอ้โหผมไม่ได้จริงดิ เฮ้ย นี่ทั้งห้องแล้วเว้ย ไม่รอดอยู่ดี สุดท้ายก็ต้องจนมุม มารอบสุดท้ายแล้วครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยแล้วก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีสาระเลยนะครับ เฮ้ย เรามาเล่นเอาขำๆนะครับ ไม่ซีเรียสอะไร มันว่างด้วยแหละนะครับ ต้องรีบทำก่อนที่แบบว่าห้องมันจะไม่มีเล่นไง ช่วงนี้ก็จะแบบว่าลงมัมมี่บ่อยหน่อยนะครับ อุ้ยเชี่ยเอ้ย มาจากไหนวะไอ้สัส มาจากไหนวะไอ้สัส โอ้ โหตัวนี้เล่นยากด้วย เล่นไม่เป็น จริงๆเรียบร้อย เล่นยากนะเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยเฮียไปโดน โอ้โห โดนแค่ตัวเดียว เกือบได้ double kill แล้วเมื่อกี้อะ แต่แม่งดันตบไม่โดนทำไมวะ แขนมันสั้นเกินไปเหรอตัวนี้ แต่เหลือแค่4คนนะ อีกแค่4คนเท่านั้นนะครับ ปลาขึ้นครับ มาใต้หอมีหนึ่งจัดไป เอาข้างบนก่อน ข้างบนมันไปไหนกันหมดแล้ววะ ตายหาหมด เหลือเจ้าเดิม หน้าสั่นไปดิมึง เออกูแตก โดนอัดตัวเน้นๆ เรียบร้อยครับไม่รอดครับ จบครับ จบเกมครับ จบคลิปด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ้าวกูพูดไปแล้วนี่หว่า <laughs> ไปแล้วไปแล้ว